สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ soomnyvivii วู้ฮู้ คือเขาอัปเดตเข้ามาแล้วนะทุกคนตอนนี้เนี่ยเป็นอัปเดตใหม่นะคะของเกม Grow a Garden นั่นเองค่ะ เย้ คือพี่ปางเนี่ยรอมานานมากเลยนะคะเจอตั้งแต่แบบที่เขามีเป็นหลุมดำเจอหลุมดำมาแล้วนะคะแล้วก็ได้เจอ cutscene ของน้องผึ้งด้วยนะทุกคนเดี๋ยวพี่ปางจะใส่ cutscene ให้ดูว่าเป็นยังไงนะไปดูกันค่ะ โอ้ยแรงเกินมี cutscene ด้วย
มีผึ้งน้อยหนึ่งตัวมันบิน
อะไรอะอุ้ย
เจาะตูด
มาอุ๊ยอะไรอะ
อุ้ยโดนเจาะ
<chuckles>
อุ้ยมีนางพญาด้วย
ยังไงฮะ อ๋อน้ำผึ้งมาเก็บ
อุ้ย
อุ๊ยผึ้งน่ารักมากอุ๊ยมียิ้มตาด้วยเกิน
ก็ดี เท่ากับว่าตอนนี้นะคะทุกคนมีสถานะใหม่เพิ่มเข้ามานะนั่นคือสถานะน้ำผึ้งนะเดี๋ยวพี่ปางจะพาไปดู เอ้ยสถานะน้ำผึ้งเมื่อกี้เหมือนพี่ปางเห็นผึ้งมันจะบินมาคลับคล้ายคลับคาแถวนี้นะไม่แน่ใจว่าสถานะน้ำผึ้งอ่ะมันจะแบบเพิ่มราคามากขึ้นเท่าไหร่นะคะแต่นู่นตรงนู้นเลยค่ะ mango ของเรานะ Moon Mango ของเราติดสถานะน้ำผึ้งเลยค่ะทุกคนนอกจากจะมีสถานะน้ำผึ้งเข้ามาแล้วนะคะทุกคนนี่เห็นไหมตอนอีเวนท์ที่เขามีหลุมดำโผล่ขึ้นมาเนี่ยเขาก็มีสถานะใหม่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งสถานะนะคะทุกคนนั่นก็คือสถานะหลุมดำนั่นเองซึ่งผลที่ติดสถานะนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะมันจะมีเป็นวงๆออกมาข้างๆแบบนี้เลยนะทุกคนมันก็ค่อนข้างเท่อยู่นะแล้วมันก็ดูแบบดูแพงอ่ะใครมีบ้างในสวนซึ่งปกติเนี่ย NPC ตรงกลางเนี่ยจะเป็นนกฮูกใช่ไหมแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นนางพญาผึ้งเดี๋ยวเรามาดูกันเฮ้ยแล้วนี่คืออะไรอ่ะทำไมเป็นสีน้ำตาลแบบเนี้ย <gasps> มันติดผล choco ด้วยเหรอคือจริงๆอ่ะผล choco เนี่ยหายไปตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่ตอนแบบที่มีผล candy ละแต่เหมือนจะมีกลับเข้ามานะน่าจะเป็นโบนัสแถมนะทุกคน <gasps> เฮ้ย นี่ไงที่พี่ปางบอก นี่คือการดูดหลุมดำขึ้นไป เฮ้ย คือยังไงอะ เรายังไม่รู้นะคะว่าตรงนี้เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกนะเรารู้แค่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีหลุมดำเพิ่มเข้ามาพร้อมกับนางพญาผึ้งและใครที่แต่งสวนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสวนหนูมันไม่พอของมันไม่พอเลย นี่ค่ะเขามีอัพของเข้ามาแล้วนะคะหนูสามารถเก็บของได้เพิ่มขึ้นแล้วก็วางของในสวนของเราได้มากขึ้นด้วยค่ะมีเฟอร์นิเจอร์เข้ามาใหม่ด้วยอู้หู หลุมดำแจกอะไรหน่อยสิขอร้องละมันทำให้สวนของเราดูน่ารักขึ้นนะทุกคนเพราะว่าสวนของเราตอนนี้แบบว่ามีผึ้งรายล้อมไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยอึ๊บแป๊บนึงนะ พาเข้าไปดูข้างในดีกว่า นี่เห็นป่ะข้างในมันจะมีแบบสายรุ้งนิดนึงเดี๋ยวป้าเอาให้ดูปังโอ๊ยโอ๊ย อุ๊ยดีนะตกแล้วไม่ตายอ่ะ แบบนี้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราลองเอาไปให้นางพยาบาล <laughs> นางพญาผึ้งกันค่ะอุ้ยทุก50นาทีเขาจะมีอีเวนต์ด้วยพี่ไม่แน่ใจว่าคืออีเวนต์อะไรนะ ผึ้งจ้าฉันเอามาให้จ้าฉันต้องการ trade จ้าหรือต้อง give ตรงนี้ปะนี่ give ตรงนี้ เราก็ต้องรอ2นาทีหรอ เราเอาผลของเรานะคะมาให้กับคนเลี้ยงผึ้งตรงนี้ แล้วรอนิดนึงดูซิว่าเขาจะให้อะไรเรา อุ๊ย เรายังไม่ได้ดูเลยว่ามีเมล็ดพันธุ์อะไรใหม่บ้าง ซึ่งผลไม้ใหม่หรือผักใหม่นะคะ ก็ยังไม่ได้มีอัปเดตเข้ามานะ อาจจะต้องไปรอดูอีกทีตอนกิจกรรม 1 ชั่วโมงว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามานะทุกคน ส่วนเกียร์มาดูซิ เกียร์ที่อัปเดตเข้าใหม่เนี่ยจะมีไหม ต้องบอกว่าก็ไม่มีนะคะ แต่มีขายเป็นปะปลายนะทุกคนเข้ามาซื้อได้ ตัวของเกียร์ยังไม่มีนะคะ แล้วก็ cosmetic เนี่ยก็ยังไม่มีเท่าไหร่นะทุกคน ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาคุยกับนางพญาผึ้งตรงนี้นะทุกคน เราจะเห็นเลยเลยว่าเราสามารถ trade ของได้ เนี่ย เดี๋ยวเราให้ดู ซึ่งของที่จะ trade ได้นะคะ ก็จะมีเป็น flower seed pack นี่ไงที่เราบอกว่ามันจะต้องมีอ่ะ แล้วก็มีตัวเป็นเมล็ดใหม่อุ้ยเหมือนผลส้มอ่ะแก ดูดูเป็นกว่ามาขาย แล้วก็จะมีเป็นรังผึ้งค่ะรังผึ้ง Honey sprinkler คืออะไรอ่ะ น่ารักจัง แล้วก็มีไข่ผึ้งด้วย น่ารักมาก คือไข่ใหม่คือไข่ผึ้ง แล้วไข่ผึ้งทุกอย่างเป็นผึ้ง และมีนางพญาผึ้งแค่ 1%เท่านั้น อยากได้ อยากได้มาก โอ้ยต้องซื้อต้องซื้อ และมีของตกแต่งเป็นเกี่ยวกับผึ้งค่ะ มีเป็นโถ โถใส่น้ำผึ้ง มีรังผึ้ง มีถังใส่น้ำผึ้ง มีเสาน้ำผึ้ง เสาตกน้ำผึ้ง แล้วก็เป็นโพเดียมผึ้งค่ะ และอย่างสุดท้ายที่โคตรแรงก็คือน้ำตกน้ำผึ้ง เป็นน้ำพุน้ำผึ้งอะแก Honeycomb พี่ไม่แน่ใจว่า honeycomb ไปทำอะไรได้นะ honey chair เนี่ย bee chair ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็มี honey toad ก็จะเป็นไฟผึ้ง แล้วก็จะมี walkway อันเนี้ยคือดีมาก คือชอบมาก มันเลิศเกินแก ซึ่งตอนนี้นะคะเลี้ยงผึ้งของเราเนี่ยก็พร้อมที่จะให้เราเก็บน้ำผึ้งแล้วไหนดูซิว่ามันจะเป็นยังไงฮึบ เราได้ออกมาเป็น10ค่ะทุกคน มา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 ขอแลกเลยแล้วกัน trade honey หน่อยค่ะ ซึ่งเราได้มา10ใช่ไหมตอนนี้ พี่บังว่าจะลองเอาไปเป็น seed pack ดูก่อน เราลองเอา seed pack ไปปลูกกันดูก่อนนะถ้าบอกว่ามันรกมากอะบ้านอะไม่เป็นไรไม่เป็นไรรกนิดๆหน่อยๆพี่ปางจะต้องลองเปิด seed pack ดูก่อนนะคะ ว่ามันจะได้เป็นต้นอะไรนะ1 2 3ดูจากที่เห็นดูจากที่เห็น ดาเลียต้นดาเลียเหรอ เหมือนเมื่อกี้มันจะมีหลายต้นอยู่นะแก แต่ก็ไม่รู้ว่าแต่ละต้นน่ะหน้าตาเป็นยังไง มาปลูกตรงนี้ ด้วยความที่เขาเป็นดอกไม้อะถ้าเราเก็บหนึ่งครั้งไม่แน่ใจว่าเขาจะหายไปเลยหรือเปล่านะ ปกติมันจะหายไปเลยโอ้โหมันก็ไม่ใช่น่าจะใช่ต้นเล็กแล้วนะแก มันใหญ่อยู่นะ Purple Dahlia อันนี้ก็คือต้นที่โตแล้วทุกคน แต่มันก็จะไม่สุดปะ นี่ไงคะ นี่เลย และนี่ก็คือแพ็ค seed ใหม่นะที่เพิ่มเข้ามา อ๋อ นี่มี rose ใช่ไหมมี phlox มี lilac ดอก lilac pink lily dahlia แล้วก็ sunflower และอันสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นแบบ ให้เดานะ น่าจะเป็นแบบแปลกๆก็คือแบบเป็นสีทองล้วนหรืออะไรก็ตามนะทุกคนอาจจะไม่ได้แบบพิเศษมากแต่สวยค่ะ พี่ปาเป็นคนชอบดอกไม้อยู่แล้วยิ่งเพิ่มดอกไม้เข้ามาคือยิ่งชอบเลยจะบอกว่าความแตกต่างระหว่างสีทองกับ ตัวที่เป็นน้ำผึ้งเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันนิดเดียวนะเดี๋ยวพี่ปางหาตัวสีทองมาเทียบให้ดูพี่ใช้เป็นผล mango นะทุกคนเพราะว่า mango เดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆเลยเพราะว่ามันมี2สีไงนี่ก็คือผล mango ที่ติดสถานะนะคะทุกคนเป็นสถานะน้ำผึ้งจะออกสีส้มๆนิดนึงและเรามาดูที่ติดสถานะทองคำเห็นปะว่ามันจะไม่เหมือนกันแต่มันจะคล้ายกันมากก็ต้องแอบสังเกตดีๆน้องมีความฟุ้งฟิ้งเหมือนกันด้วยนะทุกคนนี่ดูดีๆ เห็นปะมันจะฟุ้งฟิ้งนิดนึง อาจจะไม่ได้ฟุ้งฟิ้งเยอะมากแต่เขาจะฟุ้งฟิ้งอยู่แบบริงริงริงอะไรเงี้ยไปมันเอาไปเอาไข่มาแล้วเดี๋ยวฉันต้องซื้อไข่บ้างละมันอดใจไม่ไหวเนาะทุกคนเนาะไหนๆก็ไหนๆละแกเราต้องซื้อละไข่ผึ้งซื้อสัก3ฟองไหมเราซื้อด้วย Robux เลยแล้วกันเพราะว่ามันไม่รอไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราอยากเปิดละเราอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรข้างในไหนเราสัก3ฟองพอแบบไม่เอาเยอะไปค่ะตอนนี้เราก็ได้ไข่ผึ้งมาแล้วนะคะทุกคนอย่างที่บอกไปว่าผึ้งเนี่ยแรงสุดอะก็คือผึ้งราชินีใช่ไหมเราลองเอามาฝังไว้ในบ้านดูอุ้ยตัวนั้นก็ได้แล้วนี่นะ2และ3นะคะ4ชั่วโมงเลยเหรอใครมันจะไปรอไหวเปิดค่ะเราจะเปิดแล้วนะทุกคน1 2 3ได้เป็นอะไร ผึ้งราชินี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  อ้าวได้ผึ้งน้อยค่ะผึ้งน้อยจริงๆแบบผึ้งอะผึ้งน้อยอะแกมันผึ้งน้อยเลยอะ <laughs> แต่ก็ไม่ได้แย่ป้าหน้าตาน่ารักอะเอาไว้ไม่อยากดูดีกว่าเจ๊งจะได้ผึ้งน้อยจะได้อะไรเดี๋ยวเราจะวางแทนตัวเม่นนะคะเพราะเราไม่ได้ต้องการได้ของเราใหญ่ขนาดนั้นละเลิงล่าไปลูกไปอุ้ยออกดอกแล้วดอกไม้ของเรานะคะดาเลียออกแล้วไหนดูซิสถานะผึ้งเขาบอกว่าในทุกๆ19นาทีนะคะน้องผึ้งของเราเนี่ยถ้าไปอยู่ใกล้พืชต้นไหนนะก็จะทำให้พืชต้นนั้นเนี่ยติดสถานะน้ำผึ้งนะคะจะติดสถานะน้ำผึ้งหรือ pollinate นั่นเองค่ะแล้วก็ดี19นาทีนะเป็นแรนะทุกคนมาดูอีก2ตัวสิเลิศเปิดไปเลย3ปองมาแล้วตัวแรกที่ออกแถม ตัวเดิมผึ้งน้อยอ้วนๆตัวเดิมและอีกตัวหนึ่งค่ะ ออกมาเป็นผึ้งธรรมดาหนักกว่าผึ้งน้อยอีกอะเปอร์เซ็นต์การได้อะมันก็มีเยอะอยู่นะแต่อีผึ้งน้อยมันออกมาเยอะเกินอะแก นี่นะคะคือเราได้เป็นผึ้งแบบผึ้งกากๆอะ2ตัวยอมอะจะเอาอีกอะเอาไว้5ตัวละกัน5ตัวละกันขอแค่5ตัวขอแค่5ตัว ก็อยากได้ผึ้งตัวอื่นอะไม่อยากได้ผึ้งแบบนี้อยากได้ผึ้งหมีน้อยราชินีผึ้งก็ได้อะผึ้งอะไรก็ได้อะขออีก2ตัวขอราชินีผึ้งขอผึ้งหมีน้อยผึ้งหมีน้อยราชินีผึ้งผึ้งหมีน้อยราชินีผึ้งผึ้งหมีน้อยราชินีผึ้งน้องๆว่ามันจะเป็นผึ้งอะไรคะขอให้เป็นผึ้งราชินีผึ้งเนาะเฮ้ยพี่จะไปไกลพี่จะไม่เห็นพี่จะไม่เห็นให้มันเด้งเข้ามือให้มันเด้งเข้ามือให้มันเด้งเข้ามือ ผึ้งยักษ์อะ ผึ้งหมีน้อยได้ไหมผึ้งหมีน้อยราชินีผึ้ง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  ผึ้งธรรมดา เอาล่ะค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะพี่ปางก็ได้อัปเดตเกี่ยวกับผึ้งน้อยไปแล้วนะเป็นการอัปเดตครั้งใหม่ล่าสุดของ Grow a Garden เลยนะคะมีการอัปเดตของอัปเดตสัตว์อัปเดตกิจกรรมมีการอัปเดตอะไรเยอะๆเข้ามามากมายเลยนะคะทุกคนเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องของ soomnyvivii และที่สำคัญนะคะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆใครที่อยากดูอะไรอีกนะคะหรือว่ามีอะไรดีๆอยากจะแนะนำให้บางลองทำเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้พี่บางคงต้องขอตัวลาไปก่อนมีอะไรอัปเดตใหม่จะรีบทำคลิปให้ดูเลยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย